ต้องมีสิ่งมาแลกเปลี่ยน ให้หนู อ่าฤดูร้อนปีนี้นะลูกนะบวชเณรฤดูร้อนให้พ่อสัก เดือนหนึ่งนะลูกที่วัดตาลเอนเนี่ยเขามีบวชเณรภาคฤดูร้อนกัน เนี่ยตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้ว แล้วก็มาอยู่วัดปลายเดือนมีนา นะแล้วก็บวชเณรเนี่ยวันที่สามเมษาหรือวันที่หกเมษา อีกทีหนึ่งนั้นกำหนดการยังไม่แน่นอนนะลูกบวชพ่อบวชให้พ่อสักสามเดือนสามสิบวันได้ไหมบวชเณรได้ครับขอโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ ผมหนึ่งเครื่องครับผมบวชให้พ่อเลย อย่างนี้เขาเรียกลูกแลกนะจะสร้างอะไรจะทำความดีอะไรจะทำอะไรต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนทั้งนั้น นะอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ได้ถือว่าเป็นลูกที่กตัญญูกตเวทีนะเพราะว่าทำบุญทำกุศลหรือทำความดีแลกเปลี่ยนเอาวัตถุไปแล้ว นะแลกเปลี่ยนเอา ทรัพย์สินจากพ่อแม่นะลูกแลกนะพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม ซ้ำร้ายพ่อแม่บางคนนะนะต้องเป็นหนี้เป็นสินก็เพราะมาเจอลูกแลกนี่แหละ เพราะว่าลูกต้องการแต่จะเงินอย่างเดียวจะเอาแต่เงินทองสิ่งของอย่างเดียวไม่มีก็ต้องหาไม่มาก็ต้องไป ไม่มีก็ต้องหาไม่มาก็ต้องไป หมายความว่ายังไงเราพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม ก็หมายความว่าไม่มีก็ต้องไปหามาไม่มาก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาอีกต้องไปหามาอีกนี่แหละก็กลายเป็นหนี้เป็นสินเพราะเจอลูกแลกเนี่ย คือจะทำอะไรต้องแลกเปลี่ยน เอามาเป็นวัตถุอย่างในอย่างเดียวเลยจะทำงานให้พ่อแม่แบบลูกแก้วนะไม่ได้เลย นะจำบรรพะที่แล้วได้ไหมล่ะลูกแก้วนะ นะลูกแก้วลูกกะ ลูกเกาะลูกกาลูกกล้วยนะนะลูกแก้วคือแก้วสารพัดนึกแค่นึกอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวลูกทำให้หมด นะสานต่อธุรกิจการค้าการขายทำไร่ทำนาคุณพ่อคุณแม่หยุดได้แล้วทำนามาทั้งชีวิตเดี๋ยวที่เหลือพวกผมบริหารจัดการเองใช้ระบบเกษตรสมัยใหม่โอ้ได้ผลผลิตดีงามมากมายญาติโยมนี่เขาเรียกว่าลูกแก้วคือแก้วสารพัดนึกพ่อแม่ไม่ต้องนั่งทำไม่ต้องทำอะไรเหนื่อยเลยอาศัยนึกอย่างเดียววางแผนอย่างเดียวลูกทำให้หมดเลย นี่แต่ถ้าไปเจอลูกแลกแบบนี้เราก็ยุ่งเลยนะญาติโยมนะจะทำอะไรต้องมีแต่แลกเปลี่ยนทั้งนั้นจะไปบวชก็ต้องแลกเปลี่ยนเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะพ่อแม่บอกเอาหาปริญญาให้แม่สักใบเรียนให้จบปริญญาตรีนะลูกนะอ่าผมจบแล้วผมต้องขอบ้านหลังนึงเลยนะแม่นะโอ้ตายแล้วญาติโยมพระคุณเจ้า ทำไมต้องมาแลกเปลี่ยนกันแบบนี้นะเราทำความดีเราเรียนเราศึกษาเราก็ได้ความรู้ พ่อแม่ก็ส่งเราเรียนพออยู่แล้วยังจะต้องให้ท่านเอาทรัพย์สินอันนั้นอันนี้มาแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เราต้องทำให้ท่านด้วยเหรออันนี้ไม่ได้นะพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยมท่านผู้ฟังทางบ้าน นะนี่เขาเรียกลูกแลกนะเอาไว้สอนลูกนะหนึ่งลูกลากสองลูกแลก คืออย่าลากพ่อแม่เข้าคุกเข้าตารางอย่าลากพ่อแม่ลงต่ำ นะแต่ถ้าลากก็ต้องลากไปที่สูงลูกแรกก็อย่าให้พ่อแม่คือเรียกว่ามีข้อแม้กับพ่อแม่ว่าทำอะไรต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ดีนะข้อต่อมาคือลูกลอกอันนี้ก็ชัดเจนนะลอลิงออ่างกอไก่ก็คือปอกลอกนั่นเอง นะปอกลอกนั่นเองนะขโมยขโมยเงินแม่ขโมยเงินพ่อขโมยแหวนยาย ตั้งแต่ต้นตระกูลบรรพบุรุษขโมยพุทธรูปที่ปู่ย่าตายายสะสมไว้เป็นพระสุโขทัยเชียงแสนราคาเป็นสิบล้านยี่สิบล้าน เอาไปขายเล่นการพนันนะเอาไปขายเล่นการพนันนี่เป็นลูกลอกลอกเอาทรัพย์สินเงินทองนะลอกเอามรดกของพ่อแม่ที่มีอยู่นะหายไปหมดเลย นะปอกลอกเอาคุณงามความดีชื่อเสียงพ่อแม่ไปด้วย เสียทั้งชื่อเสียงทั้งตระกูลเลยนะญาติโยม เอ๊ะตระกูลนี้เขาก็ดีนะเป็นเจ้าขุนมูลนายทำไมลูกถึงได้เผาผลาญล้างผลาญอย่างนี้ลอกปลอกเอาไปซะหมดเลยเขาก็ไม่เชื่อมั่นในชาติตระกูลแล้วญาติโยม นะเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อเราเจอลูกเราต้องสอนลูกบางคนเดี๋ยวนี้ไม่กล้าสอนลูกเอ๊ะเราเป็นพ่อเป็นแม่นะพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยมเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องสอนลูกได้สินะจะไปรอให้ครูที่โรงเรียนสอนได้อย่างไร ครูที่โรงเรียนนะก็ต้องสอนตามวิชาการใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นวิชา ทางโลกหรือว่า วิชาที่เกี่ยวกับ อุปนิสัยใจคออะไรแต่ว่าท่านก็ไม่ได้ไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงดังนั้นพ่อแม่ต้องมีหน้าที่สอนลูกการสอนก็คือหนึ่งพูดให้รู้สองทำให้ดู สามอยู่เป็นสุขให้ลูกเห็น พูดให้รู้ก็คือพูดให้ลูกรู้ในเวลาที่เหมาะที่ควรแต่ไม่ใช่พูดพร่ำไปนะโยมนะถ้าพูดพร่ำไปเด็กมันก็จะฟังเป็นเบื่อ นะพูดให้รู้สองทำให้ดูเราทำให้ลูกเราดูเลยว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยการกระทำมันต้องเป็นอย่างนี้นะลูกนะเนี่ยเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกเนี่ยเขาเรียกว่าได้แบบแผนที่ดีไง นะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนี่โบราณนะพูดไว้อย่างนั้นนะนี่เราก็ต้องนี่เพราะฉะนั้นในเรื่องของลูกลอก ลูกใดๆก็แล้วแต่อย่าทำตัวเป็นลูกลอกนะลอกเอาทรัพย์สินเงินทองลอกเอาชื่อเสียงของพ่อแม่ไปทิ้งไปขายซะอันนี้ไม่ได้เลย ข้อที่สี่ลูกเลิกนั่นคือเป็นลูกเลิกเพิกถอนไม่เอาธุระ นะไม่เอาธุระของพ่อแม่ไปนำพานะก็คือเลิกจากชาติตระกูลที่ดีงามของพ่อแม่เลิกจากธุรกิจหน้าที่การงานอดีงามของพ่อแม่เอาไปขายทอดตลาดซะแล้ว อย่างนี้ จะไปเป็นการต่อยอดวงตระกูลธุรกิจต่างๆได้อย่างไร พ่อแม่มีไร่มีนาต้องเป็นร้อยไร่ก็เอาท่านไปขายซะหมดเอาไปลงทุนหาว่าการทำไร่ทำนามันล้าหลัง เอาไปลงทุนทำนู่นทำนี่สุดท้ายขาดทุนเจ๊งบง หมดแล้วนี่ที่ดินไม่เหลือจะเอายังไงกันเล่าพระคุณเจ้าและญาติโยม นะ ต้องไปอาศัยอยู่กระต๊อบเลยนะเคยมีกันมาแล้วนะญาติโยม อันนี้เขาเรียกลูกเลิกนะเลิกเพิกเฉย เลิกเพิกถอน เลิกเอาเอาทรัพย์สินของพ่อแม่เนี่ยเหมือนคนเลิกผ้านะพอเข้าใจความหมายไหมล่ะยกเบิกเอาไปหมดเลยอย่างเงี้ย โอ้ขอเจริญพรญาติโยมนี่โบราณท่านสอนของท่านไว้ลูกลากลูกแลกลูกลอกลูกเลิก นะเพราะฉะนั้นในข้อมงคลสูตรข้อนี้บอกว่าการเลี้ยงดูบุตรเนี่ย การเลี้ยงดูบุตรเนี่ยต้องเลี้ยงให้ดีนะถึงจะเป็นมงคล เพราะเราเป็นผู้ให้กำเนิดเขามาต้องนึกตรงนี้นะพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยมทำไมเราพุทธเจ้าท่านจะมาเกี่ยวเนื่องอะไรกับเรื่องเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องเรื่องครอบครัวเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นมงคลไงท่านจึงต้องสอนเอาไว้เนี่ยนะว่าการเลี้ยงดูบุตรธิดาเนี่ยมันเป็นมงคลนะแต่ต้องเลี้ยงให้ดีใช่ไหมถ้าเลี้ยงเขาไม่ดีเขาก็ไปในทางไม่ดีเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเหมือนประหนึ่งว่าผ้าขาวเนี่ย ถ้าเราย้อมด้วยสีเหลืองผ้ามันก็เป็นสีเหลือง ถ้าเอาสีม่วงใส่ย้อมไปมันก็เป็นสีม่วงถ้าเอาสีดำใส่ย้อมไปมันก็เป็นสีดำขึ้นอยู่กับการย้อมเพราะฉะนั้นเราเป็นพ่อเราเป็นแม่แล้วเราเป็นผู้ปกครองแล้วเราต้องย้อมลูกเรา ย้อมลูกเราย้อมด้วยคุณงามความดีย้อมด้วยคำสั่งคำสอน นะที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกเราอะเติบโตมาแล้วมีทั้งความรู้คู่คุณธรรมมีทั้งความรู้คู่คุณธรรมนะมีความรู้สูงแต่คุณธรรมต่ำมันก็ไปโกงกันก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้สังคมนะเพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้ต้องคู่คุณธรรมจะได้ประคับประคองเฉลิมฉลองจิตใจ ของบุตรธิดาไปในทางที่ดีนี่แหละเป็นมงคล ชนิดหนึ่งนะญาติโยมบางคนสงสัยเอ๊ะทำไมพระพุทธองค์ท่านบอกว่าการเลี้ยงดูบุตรธิดาเป็นมงคล ก็เป็นสิญาติโยมเพราะว่าถ้าเลี้ยงดีก็ได้บุตรธิดาดีเชิดชูวงศ์ตระกูลไง ใช่ไหมนั่นแหละมงคลมันก็เกิดแล้วสิ่งประเสริฐมันก็เกิดแล้วบางทีลูกบางคนน่ะไปบวชเณรบวชพระชักจูงพ่อแม่ให้เป็นพระอรหันต์น่ะอย่างที่พระสารีบุตรเนี่ยมาล่ะทำให้แม่พ้นจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐินะอย่างพุทธองค์เราเห็นไหมโยมพระนางสิริมหามายาก็ได้แสดงพระอภิธรรมโปรดจนพระนางสิริมหามายาเป็นอริยบุคคล ฝ่ายพระพุทธบิดาสุโธทนะท่านก็ไปแสดงธรรมโปรดจนพระพุทธบิดาเป็นพระอรหันต์นี่แหละเขาเรียกว่าได้ลูกอภิชาตบุตรนะเพราะนั้นเราเลี้ยงลูกเราต้องเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงให้ได้ลูกที่ว่าสามารถมาทำกิจรับใช้พ่อแม่เมื่อพ่อแม่ตายแล้วก็ยังส่งบุญส่งกุศลให้พ่อแม่ได้นะอันแล้วเขาก็จะเป็นที่พึ่งแก่ตัวเองเขาได้ด้วยอันนี้เราเรียกว่าเป็นการสงเคราะห์บุตรธิดาเป็นมงคลนะนะการเลี้ยงลูกเนี่ยต้องปลูกสติปลูกปัญญา นะเลี้ยงลูกให้มีความรู้คู่คุณธรรมให้มีความรู้คู่คุณธรรม เมื่อความรู้ยอดเยี่ยมสูงเทียมเมฆ แต่คุณธรรมต่ำเฉกยอดหญ้านั่น อาจเสกสร้างมิจฉาสารพัน เพราะจิตอันไร้อายในโรกา แม้คุณธรรมสูงเยี่ยมถึงเทียมเมฆ แต่ความรู้ต่ำเฉกเพียงยอดหญ้า ย่อมเป็นเหยื่อทรชนจนอุรา ด้วยปัญญาอ่อนด้อยน่าน้อยใจ หากความรู้สูงล้ำคุณ